สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หูฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมองนะคะวันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2563 อยู่กับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและอาจารย์วีระธีรภัทรค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณชุติมาครับ
โอ้วันนี้เห็นภาพข่าวอาจารย์คนไปรวมตัวต่อแถวกันยาวเหยียดแถวย่านดอนเมืองอ่ะเพราะว่ามีกระแสข่าวว่าเสี่ยโป้เขาจะแจกเงินคนก็ไปกันเต็มเลยที่เชียงใหม่ก็มี
ไม่แล้วจริงๆมันแจกไหม
เขาบอกว่าเขาไม่แจกเจ้าตัวบอกว่าไม่แจกแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเนี่ยไปปล่อยข่าวแต่ก่อนหน้านี้เสี่ยโป้เองก็เหมือนมีการแจกไปก่อนนะ
ไม่รู้ผมไม่รู้แต่ว่า คือ แจกไม่แจกก็ไม่รู้แต่ว่ามันสะท้อนว่า
ค่ะ
ความตกต่ำของเศรษฐกิจ มันกระทบถึง ปากท้องของผู้คนละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรที่เป็นเรื่องแจกเงินแจกของลงทะเบียนได้นู่นได้นี่เนี่ยนะ
ค่ะ
จะ enthusiasm มากจะกระตือรือร้นมาก
ค่ะ
ผู้คนที่เกี่ยวข้องก็จะไปรวมทั้งที่มีการทวงถามด้วยอะไรด้วย
แต่นี่ภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพสะท้อนคนที่เขาไปต่อแถวเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้กลัวก็กลัวโควิด -19 เนี่ยบางคนก็ไม่มีหน้ากากไม่ได้ใส่แมสไปด้วยนะแต่ว่าความยากจนมันทำให้เขาต้องไปต่อคิวแบบนี้และคือสัปดาห์หน้าเนี่ยก็มีข่าวออกมาว่าเอ๊ะประเทศไทยของเราอาจจะต้องมีการพิจารณาว่าจะผ่อนปลนดีไหมเพราะว่าตัวเลขของการติดเชื้อมันก็ลดลงค่ะ
คือจะลดลงหรือไม่ลดลงก็ตามทีนะถ้าตัวเลขที่เราพูดถึงขณะนี้ที่ว่ามีผู้ป่วยสะสมจำนวน 2,700 รายมีผู้เสียชีวิตอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างต่ำยังไม่ถึง50คน
2,700 ค่ะ
นะแล้วการเพิ่มขึ้นในอัตราที่เป็นอย่างนี้เนี่ย ถึงจะไม่ผ่อนคลาย
ค่ะ
ก็ต้องผ่อนคลายตามความเป็นจริงว่า ผู้คนมีปัญหาเรื่องสตุ้งสตังมากขึ้น ธุรกิจปิดกิจการเนี่ยก็มีปัญหาเรื่อง leave without pay อาจจะต้องมีการปิดส่วนกิจการอาจจะต้องมีการให้ไปทำงานที่บ้านโดยไม่จ่ายเงินนะบางทีให้ไปทำงานที่บ้านมีจ่ายเงินก็จ่ายครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือขณะนี้เนี่ยน้ำหนักเรื่องที่จะทำให้คนกลับไปทำมาหากินได้เพิ่มขึ้น ไม่มีข้อจำกัด คือบางอย่างร้านตัดผมร้านเสริมสวยที่ปิดถาวรแบบนี้
ค่ะ
อันนี้มันได้สักระยะหนึ่งแล้วที่จริงการปิดมาสักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็พอจะเรียกว่า ควบคุมการลามระบาดของโรคได้ระดับหนึ่งของโรคไอไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ได้ระดับหนึ่ง ยังไงยังไงมันก็ต้องผ่อนคลาย ไม่ใช่ผ่อนคลายเพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อน้อยลงอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
คือมันก็วิ่ง
แต่สภาพความเป็นไป
สภาพความเป็นไปเนี่ย มันบังคับให้ต้องเป็นอย่างนั้นโอเคอ่ะมันอาจจะมีความเสี่ยงว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอาจจะมีความเสี่ยงว่าจะต้องมีคนเจ็บป่วยรักษาเพิ่มขึ้นหรือแม้แต่ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ก็ต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ถึงกับแลกกันนะแต่หมายความว่ามันก็ต้องจัดสมดุลให้ดี
ค่ะ ซึ่งการจัดสมดุลให้ดีเนี่ยนะคะอย่างวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการหารือในวงเล็กเนี่ยนะคะกับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยเพื่อประเมินสถานการณ์ความเรียบร้อยว่าตลอดช่วงที่ประกาศพรกฉุกเฉินช่วงที่มีมาตรการเรื่องของเคอร์ฟิวออกมาสถานการณ์นั้นเป็นอย่างไรบ้างและที่สำคัญพอเอามาพิจารณาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะเขาก็ต้องดูในอนาคตว่าจะสามารถผ่อนปรนอะไรได้บ้าง
ผมว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องผ่อนปรนเพราะจริงๆเราก็ทำต่อเนื่องมา2
ค่ะ
อาทิตย์เต็มๆแล้วแล้วมันก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่จะต้องมีการทบทวนพระราชกำหนดเรื่องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ค่ะ
ในแง่ของการมีจังหวัดที่ไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเลย
ค่ะ
มีเยอะ
ค่ะ
นะมีเยอะมาก27 จังหวัดไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเลยเชียงรายเพชรบุรี
ใช่
เพชรบูรณ์แพร่แม่ฮ่องสอนอะไรพวกเนี้ยนะ
ค่ะ
27 จังหวัด
แล้วก็9 จังหวัด
แล้วก็ยังมีจังหวัดที่
ยังไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อหรือว่าผู้ป่วยแต่อย่างใด
ถูกต้อง แต่ว่ามันก็กระจุกตัวอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
นะกระจุกตัวอยู่ที่อะไร เนี่ย
ภูเก็ตนนทบุรีแถวนี้
ภูเก็ต สมุทรปราการยะลาอันนี้มันก็จะมีลักษณะเฉพาะของเขา
แต่ว่ากลุ่มก้อนที่น่าเป็นห่วงก็คือกลุ่มก้อนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศอย่างมาเลเซียอินโดนีเซียเนี่ยอันนี้เราก็ต้องมีการเตรียมพร้อม
อันนี้ก็จัดระบบที่จะปล่อยเข้ามา
ค่ะ
และจากต่างประเทศที่มาทางเครื่องบินก็จัดระบบที่จะควบคุมตัวตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วเพราะบริหารจัดการค่อนข้างเรียบร้อยเพราะว่าเราเรียกว่าวางเป็นคล้ายๆว่าถ้าเป็นเครื่องบินมาจะต้องมี 4-5 อย่างต้องทำอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนต้องถูกกักตัว14 วันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกฎกติกามารยาทชัดเจนแล้ว
ใช่และอีกอย่างหนึ่งก็ต้องดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมด้วยเพราะว่าคนเนี่ยก็จะต้องเดินทางผ่านเข้ามายังตามชายแดนด้วยนะคะซึ่งการที่จะให้เข้ามาเนี่ยนะคะอย่างที่เรารับทราบข่าวกันไปก็คือไม่เกิน200คนต่อวัน
ต้องจัดคือต้องจัดคิวอ่ะ
ค่ะ
พูดง่ายๆมันคือต้องมีการจัดระบบจัดคิว
แต่ทีนี้เรื่องของการที่เราจะเลิกล็อกดาวน์หรือว่าผ่อนปลนเรื่องของการล็อกดาวน์เนี่ยองค์การอนามัยโลกก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะผ่อนคลายตรงนั้นได้เนี่ยมันจะต้องมีอย่างน้อยๆเนี่ย6ข้อด้วยกันนะคะต้องดูด้วยว่าควบคุมการแพร่ระบาดของโรคในประเทศเนี่ยคุณทำได้หรือเปล่าทำได้แล้วหรือไม่
ผ่าน
ใช่นะคะตรวจหาผู้มีอาการของโรคตรวจหาเชื้อด้วยดูระดับความเสี่ยงว่าในแต่ละสถานที่เนี่ยนะคะที่เป็นความเสี่ยงอย่างเช่นบ้านพักคนชราพวกนี้ต้องมีความเสี่ยงให้น้อยที่สุด
บ้านเราไม่ได้มีปัญหาแบบนี้
ค่ะ
ไอ้นั่นมันเป็น nursing home ในต่างประเทศที่มันตายกันเป็นเบือในต่างประเทศบ้านเราไม่ใช่บ้านเราไม่มีรายงานข่าวบ้านพักคนชรามีผู้เสียชีวิตติดเชื้อไม่มี
อืม ค่ะ แต่ว่าในต่างประเทศเขามี
อันนี้ไอ้นี่มันต่างประเทศคือคราวนี้ว่า
ใช่
มาตรการของธนาคารโลกขององค์การอนามัยโลกเราก็รับฟังไว้
ค่ะ ค่ะ
นะก็ไม่ต้องไปเถนตรงปฏิบัติครบทุกข้อไม่งั้นก็ไม่ต้องเปิดไม่งั้นไม่ต้อง
ค่ะ
ไม่งั้นก็ทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องทำมาหากินกันไปอีกนานอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราต้องคิดของเราเองว่าแค่ไหนเหมาะควร
คือในแต่ละบริบทของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันขนาดเชื้อไวรัสโควิด
ถูกต้อง
-19 ในเขาบอกว่าสายพันธุ์หรือว่าระดับความรุนแรงในไทยมันก็เป็นอีกชนิดหนึ่งในต่างประเทศมันก็แรงเป็นอีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน
ถูกต้อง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  คือเราไม่ใช่ไป ทำผมเห็นชอบเอากราฟมาดู
ค่ะ
แล้วก็ไปเทียบแล้วเหมือนกับไปแข่งกับเขาอะว่าของเราดีกว่าอย่างนั้นอย่างนี้คือมันประเด็นนั้นอันนั้นก็เรื่องนึง
<laughs> ค่ะ
นะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าตอนนี้ต้องมาโฟกัสเรื่องจะผ่อนคลาย
ค่ะ
เพื่อเปิดช่องให้คนได้มีโอกาสทำมาหากินบางคนนะเขาไม่ได้ต้องการเงินเขาต้องการทำมาหากิน
อืม ค่ะ ค่ะ
อยากไปขายของได้มีคนมาซื้อของ
ค่ะ
นะไม่ต้องตกงานแบบไม่มีรายได้แบบนี้
และบางคนเขาก็ไม่ได้ต้องการอ้อนวอนที่จะได้เงิน 5,000 บาทแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะที่ต้องมาลงทะเบียนซ้ำๆๆๆเนี่ยบางคนก็บอกว่าถอดใจก็มีแต่บางคนก็แบบทำไมฉันไม่ได้ทวงถามเนี่ยหลายครั้งเหมือนกันแต่ว่าการปิดลงทะเบียนในมาตรการที่ว่าจะให้ 5,000 บาทนี้เขาบอกว่า 22 เมษายนนี้ 24 นาฬิกาก็คือปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะ
ก็คือตอนนี้คนมาลงทะเบียนน่ะ 27.7 ล้านคนน่ะ
ค่ะ
มันก็เกินจำนวนที่มันจะเป็นของจริงไปตั้งเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะ
ค่ะ
ถึงเวลาที่จะปิด
อืม
เพื่อจะได้การคัดกรองอะไรมันก็จะได้เข้มข้นขึ้นเพราะเห็นบอกว่าตอนนี้จะมีการถ่ายรูปแล้วก็จะไปให้ระดับจังหวัดระดับตำบลระดับอำเภอดูเช็คกันให้ละเอียดเลยเนี่ย
ว่าคุณเดือดร้อนจริงหรือเปล่าประกอบอาชีพจริงหรือเปล่า
ใช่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  ประเด็นในขณะนี้ที่ออกไปแล้วเนี่ยนะผมไม่แน่ใจตัวเลขว่าตอนนี้จนถึงวันนี้เนี่ยสามารถที่จะจัดสรรเงินคนละ
ค่ะ
5,000 ได้ไปถึงขนาดไหนแล้ว
เขาบอกว่าถึงมือผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยนะคะรวมแล้วเนี่ย3,200,000รายด้วยกันเป็นจำนวนเงิน
โอเค
16,000 ล้านบาทค่ะอาจารย์
ยังเหลือเพราะเรามีทั้งหมด 45,000 กว่าจะถึงสิ้นเดือนเมษาเนี่ยน่าจะได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีข่าวดี ผมเพิ่งทราบว่า พระราชกำหนด
ค่ะ
3 ฉบับ
ค่ะ
นะที่ จะ กู้เงินของกระทรวงการคลังเอ่ยของที่จะ ให้สินเชื่อดอกเบี้ยผ่อนปรนกับผู้ประกอบการ SME 500,000 ล้านของธนาคารประเทศไทยรวมถึงการตั้งกองทุน BSF ที่เสริมสภาพคล่องที่จะไปซื้อตราสารหนี้เอกชนเนี่ยออกจากกฤษฎีกามาครม.แล้วเขาเงียบๆนะเรียบร้อยไปตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่สำนักงานเลขาธิการ
ค่ะ อ๋อ
คณะรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
นำร่างพระราชกำหนดทั้ง3ฉบับเนี่ยขึ้นกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นคิดว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันก็จะแมทช์กันพอดี
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ช้า
เงิน ไม่ได้ ก็ช้าละแต่ช้าก็ช้าตามระบบอ่ะมันต้องมีการตรวจกรองอะไรก็ตามคือต้องออกจากครม.ไปสำนักงานกฤษฎีกาจากสำนักงานกฤษฎีกามาที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีถ้าตรวจเรียบร้อยแล้วถ้ายังสงสัยก็ไปอีกทีนึงอะไรเงี้ยระบบเป็นอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ นั่นก็เป็นข่าวดีนะคะส่วนเรื่องของ 5,000 บาทเนี่ยนะคะอาจารย์กลุ่มก้อนของเขาที่จะมีการช่วยเหลือคือกลุ่มนักเรียนนักศึกษาอันนี้เขาจะช่วยให้เพิ่มเติมเพราะว่าบางคนก็ต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยนะคะ
อันนี้เพิ่มเติม ไปทบทวนดู
ใช่ส่วนไกด์นำเที่ยวที่เป็นนักศึกษาอันนี้ก็คงได้เหมือนกันนะคะเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของ 5,000 บาทส่วนอีกเงินก้อนหนึ่งอันนี้เป็นเงินกู้นะคะที่สนใจไปกู้กันเหลือเกินที่ธนาคารออมสินที่เขาให้คน2ประเภทคือคนทำงานประจำกับคนอาชีพอิสระ
ตอนนี้มีคนไปลงทะเบียนกู้ สินเชื่อฉุกเฉิน
ค่ะ
นะได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ย
ค่ะ
มี2ประเภท
ค่ะ
ประเภทที่คุณนุ่นบอกเมื่อวานนี้ว่าเป็นแบบว่า ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
นะ
อาชีพอิสระวงเงินไม่เกิน 10,000 บาท
อาชีพอิสระเนี่ยวงเงิน 10,000 แล้วก็เป็นพวกมีรายได้ประจำวงเงินประมาณไม่เกิน
50,000
50,000 บาท
ค่ะ
ตอนนี้ลงทะเบียนไปแล้วขอสินเชื่อไปแล้วเนี่ยประมาณ 500,000 คน
ค่ะ
นะส่วนการอนุมัติขณะนี้ในเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นเงินประมาณสัก 10,000 ล้านบาท
ค่ะ
แต่ว่าจะต้องไปตรวจเช็คกันให้ดี ว่า
อืม
จะต้องไปทำสัญญาเงินกู้
ค่ะ
แล้วจะต้องไปตรวจสอบกับว่าเคยเป็นหนี้ไหม
ค่ะ
ถ้าใครเป็น NPL
หนี้เสีย
จากอะไรก็ไม่รู้อาจจะบัตรเครดิตบัตรเติมเงินอะไรต่ออะไรไม่รู้ถ้าใครเป็น NPL
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเขาจะต้องเช็คกับบริษัทเครดิตข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือเครดิตบูโรอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ ทีนี้หลายคนที่ไปขอสินเชื่อนี้เนี่ยนะคะ
ต้องรู้นะต้องรู้นะ
ก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะจะนัดไปทำสัญญาวันแรกเนี่ยเมื่อไหร่สำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วเรียบร้อยเขาบอกว่าจะเริ่มต้นนัดประชาชน
เขาจะส่งมาก่อน SMS แล้วนัดไปวันที่7
ค่ะ ใช่วันที่7แต่ว่า7พฤษภาคมนะคะ
ไม่ใช่ตอนนี้คืออันนี้วันนี้เท่าไหร่วันนี้วันที่ 17 โอ้ยกว่าจะถึง7
ใช่ 17 เมษา
เมษายนมันต้องอีกโอ้โห
ต้องตรวจสอบหน่อยช่วงนี้นอกจากลงทะเบียนแล้วก็ต้องตรวจสอบให้หนักหน่อย
อีกตั้งเกือบ 3อาทิตย์อ่ะ จะได้เงินก้อนแรกที่จะได้จริงๆเนี่ยทุกอย่างเรียบร้อยนะคือวันที่8
ค่ะ
พฤษภาคม อันนี้ก็
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็ทยอยกันไปแล้วกันนะคะอย่าไปกันตูมเดียวเลยและที่สำคัญมาตรการของธนาคารเนี่ยเขาก็บอกว่าในแต่ละสาขาในแต่ละวันก็จะให้ไปเนี่ยไม่เกิน50คนต่อสาขาต่อวันค่ะ
ก็ยังดีเขามี1,000 สาขาก็50 คนต่อวันต่อสาขาก็
ค่ะ
50,000 นะแต่ว่าคนมันเป็นล้านนะเนาะมาขอกู้ก็ค่อยๆทยอยไปกันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะแต่ว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยนะคะภาพสะท้อนอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคนจนเราก็จะได้เห็นมากยิ่งขึ้นว่าเขาเดือดร้อนอย่างไรแล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจมันก็ลดลงกิจกรรมทางเศรษฐกิจลดลงก็ทำให้ยอดการใช้น้ำมันเนี่ยก็ลดลงคนขึ้นรถไฟฟ้าคนใช้รถยนต์ส่วนตัวก็น้อยลงเช่นเดียวกัน
นะ แม้แต่คนขึ้นทางด่วน
ค่ะ
ก็ลดลงเห็นว่าลดลงไปประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นี่ถึงขั้นว่าทางบริษัททางด่วนอะไรรถไฟฟ้า BEM เนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะต้องให้การทางพิเศษชดเชยรายได้ตามสัญญานะ
เพราะเขาได้รับผลกระทบ นะคะแต่ว่าเขาก็ต้องประเมินตัวเลขอีกครั้งหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะในส่วนของ BTS
นี่เป็นข่าวดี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 
เป็นข่าวดีนะคะก็มีการเปิดทดสอบเดินรถ BTS ถึงสถานีวัดพระศรีค่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความคืบหน้าของการคมนาคม
โอ้ อันนี้ต่อจากสถานีมหาลัยเกษตร
ค่ะ
แล้วก็ไปสถานีศรีปทุมใช่ไหมหรือบางบัว
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปสถานี
กรมทหารราบที่ 11
กรมทหารราบที่11รักษาพระองค์
แล้วก็ไป
แล้วก็ไปที่สถานี
วัดพระศรีมหาธาตุ
วัดพระศรี 4สถานี
ค่ะ
อันนี้เขาทดลองวิ่งเอารถใหม่มาวิ่งแล้ว
ค่ะ
แต่อย่างเป็นทางการจริงๆเนี่ยที่จะเปิดให้นั่งทะลุเลยนะจากหมอชิดทะลุทะลุทะลุเลยเนี่ยประมาณต้นเดือนมิถุนายน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ ก็หวังว่า จะทำให้สะดวกขึ้นนะ
แหมอาจารย์เราพูดถึงความคืบหน้าการคมนาคมมาหลายสายนะคะแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้นั่งเหมือนกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้โควิดก็เลยไม่ได้เดินทางไปไหนเลยเนี่ยนะคะอีกเรื่องนึงที่มีความน่าสนใจช่วงนี้เนี่ยมีกระแสข่าวที่มีความสับสนแล้วก็มีหลายข่าวออกมาเยอะมากเลยที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือแต่กลุ่มก้อนที่เราอยากจะพูดคุยในวันนี้ก็คือกลุ่มก้อนของคนที่เขาเป็นลูกหนี้ทางรอดในวันนี้ของลูกหนี้เขากำลังสับสนอยู่ค่ะว่าตอนนี้เขาควรทำยังไงระหว่างพักหนี้กับพักชำระหนี้
ใช่ใช่
<laughs> ช่วงหน้ามาคุยให้ฟังค่ะ อาจารย์ครับมาตรการที่ออกมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการลดภาระหนี้ไม่ว่าจะเป็นฝากฝั่งของธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารพาณิชย์ต่างๆเราก็จะได้ยินคำต่างๆเยอะมากเลยพักหนี้พักชำระหนี้พักชำระหนี้เงินต้นพักชำระหนี้ดอกเบี้ยแต่ละอย่างเนี่ยคืออะไรคะอาจารย์
คือต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อน
ค่ะ
ว่า มาตรการที่รัฐบาลออกมา มี2ชุดใหญ่ๆชุดหนึ่งเนี่ยเป็นสินเชื่อ6ประเภท เช่นสินเชื่อบัตรเครดิต
บ้าน
บ้าน สินเชื่อส่วนบุคคลรถยนต์
รถยนต์ ลีสซิ่ง
ลิสซิ่งมอเตอร์ไซค์จำนำทะเบียนซึ่งอันเนี้ย เขาก็เปิดโอกาสให้ลูกหนี้ไปคุยกับเจ้าหนี้แล้วก็ดำเนินการตามขั้นต่ำขั้นรองขั้นสูงแล้วแต่แต่ละบริษัทก็ว่ากันไปและอีกอันหนึ่งก็คือว่า พัก ชำระหนี้ ของ SME ที่มีวงเงินสินเชื่อกับสถาบันการเงิน15แห่งคือสถาบันการเงินธนาคารพาณิชย์9แห่งกับสถาบันการเงินของรัฐ6แห่ง
ค่ะ
อันนั้นพักต้นพักดอกเป็นเวลา6เดือน
ค่ะ
นะคราวนี้ต้องเข้าใจก่อนคำว่าภาระหนี้เมื่อเราก่อหนี้แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเราก่อความผูกพัน
อืม
เราในฐานะเป็นคนเอาเงินมาจากเขา
ค่ะ
เขาก็เรียกว่าลูกหนี้ แต่คนที่เอาเงินให้เราเนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่านี่เป็นเงินกู้หรือบางทีก็เรียกชื่อสวยๆว่าสินเชื่อ
ค่ะ
นะมันก็มีภาระผูกพันภาระที่จะต้องดำเนินการต่อกันเนี่ยเราเรียกว่าภาระหนี้
อืม ค่ะ
สำหรับเราเนี่ยเรียกว่าภาระหนี้
แต่เรามีภาระแล้วล่ะ
เป็นภาระหนี้คำว่าภาระหนี้คืออะไรคำว่าภาระหนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย เงินต้นและดอกเบี้ยที่เราจะต้องส่ง
ค่ะ
ตามงวดตามขั้นตอนตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ซึ่งก็มีหลากหลายสินเชื่อเช่าซื้อคิดดอกเบี้ยอย่างหนึ่งการผ่อนเป็นงวดอย่างหนึ่งแต่มันจะประกอบไปด้วยเงินต้นและดอกเบี้ย
สำหรับในงวดหนึ่ง
ครับ อันนี้เราเรียกว่าภาระหนี้เอาละ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าถามว่าคนที่มีภาระหนี้แล้วเป็นลูกหนี้สิ่งที่ต้องการที่สุดในชีวิตคืออะไร
ค่ะ
สิ่งที่ต้องการที่สุดในชีวิตก็คือว่า
ดอกเบี้ยน้อยๆหน่อยได้ไหม
ยกหนี้ให้ สิ่งที่ต้องการที่อยู่ในชีวิตเลยนะ
ค่ะ
ก็คือยกเจ้าหนี้ยกหนี้ให้
อันนั้นเป็นความฝันอันสูงสุดแต่มันเป็นเพียงแค่ความฝันนะทำไมเป็นไปได้
มาเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
เพราะอะไรถึงเป็นไปได้
เอาอย่างการกู้เงินกองทุนธนาคารโลกอะไร IMF ลูกหนี้ไม่มีปัญญาจ่ายประเทศยากจนเขายกหนี้ให้
โอ้โหแต่ว่าจะเกิดกรณีนั้นได้มันต้องหนักจริงๆนะ
ไม่ลูกแม้แต่ลูกค้าของธนาคารบางคนก็สามารถยกหนี้ให้ได้แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ
ค่ะ ค่ะ
ดีที่สุดสำหรับลูกหนี้คือยกหนี้ให้
ค่ะ
เลวที่สุดสำหรับเจ้าหนี้ก็คือว่าลูกหนี้เบี้ยวหนี้
เออ
ใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่ามาตรการสู้กับเจ้าหนี้ที่เรียกว่า สุดๆก็คือเบี้ยวหนี้
ค่ะมีหลายระดับ
ไม่จ่ายไม่มีไม่จ่าย
ค่ะ
ไม่มีจะจ่าย
มันมีตรงกลางไหมล่ะคะ
คราวนี้เอาละเราพูดถึงคนปกติคนปกติก็ชำระหนี้ได้ตามปกติการชำระหนี้มันก็จะประกอบด้วยชำระทั้งต้นทั้งดอกตามงวด
ค่ะ
ชำระเฉพาะดอกเห็นไหมอย่างกรณีเราโฮไว้เป็นเราอย่างวงเงินโอดีนี่จ่ายเฉพาะดอกไม่ได้จ่ายต้นนะถ้าเราไม่ลดต้นก็ได้คือลักษณะของสัญญาเงินกู้ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
คราวนี้คำถามก็คือว่าเมื่อเขาเปิดให้ทำ คราวนี้คำว่าพักหนี้
ค่ะ
นะ ผมก็เห็นมีคนอธิบายว่าคำว่าพักหนี้เนี่ยหมายความว่า ไม่ต้องชำระ
ค่ะ
เงินต้นและดอกเบี้ยและไม่คิดดอกเบี้ยระหว่างที่ไม่ชำระด้วย
อันนี้ถ้าจะว่าไปแล้วถ้าโดยตามปกติอันนี้ก็คือดีที่สุดสิคะ
ดีที่สุดสำหรับลูกหนี้เลยคือขณะนี้ไม่ได้อย่างนี้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้คือพักชำระหนี้
อ๋อ
พักชำระหนี้หมายความว่า คุณไม่ต้องจ่ายหนี้แต่ว่าเงินต้นที่คงค้างเนี่ยในระหว่างทางเนี่ยมันมีดอกเบี้ยอยู่
ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องไปจบกันที่ว่าเมื่อครบกำหนดที่พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยแล้ว
ค่ะ
มันก็จะเป็นต้นเดิมบวกกับดอกที่เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่มันไม่ไปถึงขั้นที่มีการพูดกันว่าดอกบนดอกอันนี้ไม่มีดอกอันเดียวนี่แหละ
อืม ที่ดอกทบดอกอะไรพวกนั้นนะ
ไม่มี ส่วนใหญ่ก็ดอกทบต้นไม่มีดอกทบดอก
<laughs> ไม่ไงก็ไปลือกันแบบนี้จนทำให้คนตีความว่ามันคืออะไรวะเนี่ย
เอ้ยมันก็จริงๆมันก็พูดกันไปเรื่อยเปื่อยเอาเป็นว่าขณะนี้เป็นอย่างนี้แต่สถานการณ์มันจะต่างกัน
ค่ะ
สมมุติว่า เรา ผ่อนบ้าน
ค่ะ
ในการผ่อนบ้านมันก็จะมีทั้งผ่อนต้นและดอก ช่วงแรกๆเนี่ยดอกเยอะ
ค่ะ
ต้นน้อย
แน่นอน
เพราะฉะนั้นถ้าธนาคารบอกว่าให้พักชำระเงินต้น
ค่ะ
มันแทบไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะเพราะว่าดอกมันเยอะ
ค่ะ ใช่
ถูกไหมดอกมันเยอะ
และโดยปกติเวลาที่เราจ่ายต่องวดเนี่ยมันจะไปจ่ายดอกเบี้ยก่อนนะ
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดมันเป็นสินเชื่ออีกแบบหนึ่งเป็นสินเชื่อที่จ่ายแต่ละงวดเท่ากันเนี่ย
ไม่ใช่ต้นก่อน ค่ะ ค่ะ
ในนั้นมันมีทั้งต้นและดอกอยู่แล้วในตัวมันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้พักชำระ
ค่ะ
เงินต้น
ค่ะ
มันก็เกิดประโยชน์กว่าเพราะดอกมันไม่เยอะอันนี้คือมันต้องดูในรายละเอียดแต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ครับแบงก์ชาติเขาก็พยายามอธิบายนะว่าในการผ่อนชำระสมมติเราเป็นหนี้อยู่ล้านหนึ่ง
ค่ะ
นะถ้าเราชำระหนี้ตามปกติ
เรา
ต้นและดอกมันก็ลดลงไปเรื่อยๆถูกไหมตามงวดตามงวดตามงวดลดลดจนหมด
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเรา จ่ายเฉพาะ ไม่ต้องจ่ายเงินต้นแต่ดอกมันยังมีอยู่
ค่ะ
มันก็ต้องเป็นดอกบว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 กไปจนถึงกลับมาชำระเงินต้นและดอกเบี้ย
อืม
แล้วก็ขึ้นอยู่กับประเภทของดอกของเงินต้นด้วย
ค่ะ
ว่า ขึ้นอยู่กับประเภทของหนี้ด้วย
ค่ะ
นะหนี้บางอย่างเนี่ยช่วงแรกต้นเยอะ ต้นกับดอกเท่ากันหรือต้นกับดอกเป็นสัดส่วนอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่เขาคำนวณอีกอย่างก็เป็นแบบว่า ต้นน้อยดอกเยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรากู้ยาวๆต้นเยอะดอกน้อย
ค่ะ
แล้วบางอย่างเป็นสินเชื่ออย่างสินเชื่อบางชนิด พวกทำการค้าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตั๋วเงิน
อืม
เป็นตั๋วเงินเป็นวงเงินอะไรพวกนี้
ค่ะ
เขาก็อาจจะไม่ต้องชำระเงินต้นมีระยะเวลาปลอดเงินต้นเพราะฉะนั้นถ้าพักชำระดอกเบี้ยก็คือไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย
ค่ะ
แต่ก็ต้องดอกเบี้ยนั้นยังเดินนะในสารระบบที่เราพูดถึงขณะนี้การพักชำระ หนี้การพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ย
ค่ะ
ดอกเบี้ยบนยอดคงค้างของเงินที่เราทำสัญญากันนะยังเดิน
ค่ะ
ไม่ได้หยุดผมเคยถามแล้วเขาบอกไม่ได้หยุดนะ
ไม่ได้หยุด
ไม่ได้หยุดแต่ไม่ใช่ว่าเอาดอกของดอกมาทบกันไม่ใช่
ไม่มีก็คือยังถ้าเกิดสมมุติว่าเอาพักให้3เดือนเดือนที่4เนี่ยเราจะต้องมาจ่าย
ไม่มี เอาละเอานี่สมมุติเราพักชำระ เงินต้นหรือดอกเบี้ยอะไรก็ตามทีเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราพักชำระ เงินต้น
ค่ะ
ส่วนที่เราจ่ายคือดอก
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
เดือนที่จะต้องจ่าย
เดือนที่จะต้องจ่ายกลับมาเนี่ยมันก็เป็นต้นเดินหน้าไปกับดอกที่มันดอกเราไม่ได้พักชำระดอกใช่ไหมงั้นเงินต้นมันก็เป็นเงินต้นเก่า
ค่ะ
ก็คือเงินต้นไม่ได้ลดลงเพราะเราพักชำระเงินต้น
อืม ค่ะ
แต่ในกรณีที่มันพักชำระดอกพักชำระ ดอกเบี้ย
ค่ะ
พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย
ค่ะ
มันก็คือทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยเงินต้นมันไม่ได้ลดลงอยู่แล้วดอกก็ดอกไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรแต่พอ
ค่ะ แต่ว่าดอกเดือนเดินหน้า
ดอกยังเดินหน้าคราวนี้มันก็แล้วแต่ประเภทของสัญญาบางครั้งเขาบอกว่าโอเคดอกที่ค้างอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ยังไม่ต้องจ่ายจ่ายตามเงินงวดปกติไปก่อน
ค่ะ
แล้วไปโปะรอบสุดท้ายส่วนใหญ่จะเป็นสินเชื่อรถยนต์
อ๋อ
คือ
คือในแต่ละวิธีการหรือว่าในแต่ละคำที่อาจารย์อธิบายให้ฟังเอาสรุปแบบนี้เอาว่าตอนนี้ที่มีมาตรการออกมาในแต่ละแบงค์เนี่ยนะคะพักหนี้เนี่ยอันเนี้ยไม่น่าจะมี
ไม่มี
ไม่มีแต่มี
แต่มีเบี้ยวหนี้ลูกหนี้เบี้ยวมีเบี้ยวหนี้ไม่จ่ายไม่มีจะจ่ายไม่ใช่ไม่มีไม่จ่ายนะไม่มีจะจ่าย
<laughs> ค่ะ เพราะฉะนั้นมีตอนนี้ที่มีคือการพักชำระหนี้และพักชำระหนี้ก็แบ่งออกเป็นว่าคุณจะไปพักชำระเงินต้นคุณจะไปพัก
พักชำระหนี้ซึ่ง พักชำระหนี้ตอนนี้มี3อย่าง
ดอก ค่ะ
พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย
ค่ะ
1พักชำระเฉพาะเงินต้น
ค่ะ
1พักชำระเฉพาะดอกเบี้ย1 3อย่างซึ่งแต่ละอย่างออกมาแล้วไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องไปดูว่าสัญญาเงินกู้เราเป็นประเภทไหนยังไง
และเราจะดูได้ยังไงคะว่าวิธีการไหนมันถึงจะดีที่สุด
อ้าว ก็ต้องมองว่าเรื่องสั้นเรื่องยาว
ค่ะ
ถ้ามองว่าเรื่องยาว ถ้ามองว่าเรื่องระยะสั้น
อืม
การพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย ก็คือไม่ต้องจ่ายเงินออกจากเรา
ค่ะ
แต่หนี้มันไม่ได้หยุดโอเคไหม
ค่ะ
เพียงแต่ทำให้เรามีลมหายใจที่จะเอาเงินมาใช้ที่ไม่ต้องเสีย
มีสภาพคล่องมากขึ้น
มีสภาพคล่อง ส่วนพักต้น <coughs> กรณีที่ต้นเยอะ
ค่ะ
ดอกน้อย พักต้นก็ได้ประโยชน์ ในกรณีที่ ดอกเยอะ ต้นน้อย พักดอกก็ได้ประโยชน์
ค่ะ
เราต้องดูจากตรงนี้ก่อนแต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนขอให้คำนึงถึงสถานการณ์ของตัวเองว่า คุณมีปัญญาชำระ เงินต้นและดอกเบี้ย ที่เป็นความผูกพันระหว่างคุณกับเจ้าหนี้ไหม
ค่ะ
ถ้า
อืม
มีก็ไม่ต้องไปใช้บริการทั้งพักต้นพักดอก
ค่ะ
พักเฉพาะต้นหรือพักเฉพาะดอก
เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเลือกวิธีไหนคือแต่ละคนมีปัจจัยที่ไม่เหมือนกันสิ่งที่สำคัญคือการประเมินตัวเอง
ถูกต้อง ถูกต้องแล้ว
และการประเมินตัวเองบางครั้งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปศึกษารายละเอียดและยังไม่เข้าใจให้ทางแบงค์เขาตีออกมาเป็นตัวเลขเลยว่าคุณจะทำยังไง
ถูกต้องอันนั้นอันที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่สอง การทำสัญญาเงินกู้ หรือการกู้หนี้ยืมสินกันแล้วภาระหนี้ที่จะต้องใช้ จากลูกหนี้ไปหาเจ้าหนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ต้องตกลงกันสองคน
อืม
เจ้าหนี้เขาก็ต้องเลือกวิธีที่เขาคิดว่าหนึ่งเขาได้ประโยชน์สูงสุด
ค่ะ
เราก็ต้องเลือกวิธีที่เราคิดว่าเราได้ประโยชน์สูงสุดมันจะต้องเจอกันที่ใดที่หนึ่งบางครั้งเจ้าหนี้เขาไม่ยอมเขาบอกว่าพักได้เฉพาะดอก
ค่ะ
ต้นไม่ให้พัก
ค่ะ
พักได้เฉพาะต้น ดอกไม่ให้พัก
ค่ะ
บางที่บอกพักทั้งต้นทั้งดอกก็ได้
ก็อยู่ที่การคุยด้วย
มันอยู่ที่การคุยแล้วก็หา solution
แล้วเราจะคุยอย่างนี้ได้ไหมคะว่าช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์มันหนักเหลือเกินงดไปเลยได้ไหมคะดอกเบี้ยหรือว่าลดดอกเบี้ยได้ไหมคะมีทั้งงดและลด
ได้จะงดจะลดได้ทั้งนั้นน่ะแต่เขาจะให้ไม่ให้อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อาวุธลับของเราก็คือว่า ถ้าคุณไม่ให้
<laughs> อันนี้เป็น keyword สำคัญแล้วนะคะเป็นการชี้ช่องเลยถ้าคุณไม่ให้แล้วทำไงคะ
ถ้าคุณไม่ผ่อนปลนกับผม
ค่ะ
ผมจะใช้สูตรไม่มีจะจ่าย
อืม
อันนี้คุณต้องไปคิดนะ
ค่ะ
ผมยอมเป็น NPL
ค่ะ
แบงก์จะเสียหายมาก
ค่ะ
งั้นแบงก์ต้องดูแบงก์ก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะลูกหนี้เคี่ยวก็มี
ค่ะ
ลูกหนี้ที่ไม่เคี่ยวแบงก์ก็ควรจะผ่อนปลน
สมมุติว่านุ่นเป็นแบงค์เจอลูกหนี้แบบนี้มาคุยกับนุ่นแบบนี้แล้วนุ่นไม่เชื่อล่ะอาจจะมีสิทธิ์ที่ไม่เชื่อก็ได้นี่จะคุยยังไงให้เขาเชื่อ
ไม่เชื่อก็ไม่ เอาเราก็ต้องแหมของแบบนี้ก็เหมือนตอนเราไปกู้อะ
ค่ะ
ทำยังไงให้เขากู้เรา ทำยังไงเขาทำยังไงเขา
ให้ปล่อยสินเชื่อให้เรา
ทำยังไงให้เขาเชื่อสร้างหลักฐานปลอมมันก็เยอะเนี่ยนะเพื่อให้เขาปล่อยสินเชื่อ
ค่ะ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือการสร้างความจริง
แต่ถ้าเกิดฝั่งนี้ ไม่จริงอะเรื่องธุรกิจไม่ต้องไม่ใช่เรื่องของจริงอะของ
อุตส่าห์พูดได้ดีแล้วนะ
<laughs> ไม่เอาเป็นว่า
ค่ะ
เรามันต้องอย่างกัน
อืม
คืออาวุธลับของแต่ละคนไม่เหมือนกันเจ้าหนี้กลัวที่สุดคือกลัวลูกหนี้ไม่ใช่หนี้
ค่ะ อ๋อ
ลูกหนี้กลัวที่สุดคือเจ้าหนี้ฟ้องให้ชำระหนี้เห็นไหมมันมีแต้มต่อคนละอย่างกัน
ค่ะ แต้มต่อคนละอย่างทั้งหมดทั้งปวงนะคะเอาในช่วงนี้เนี่ยคุณสามารถพักได้แต่อย่าไปเบี้ยวเขาแล้วกันนะคะเอาวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ